สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณก้อยวันนี้คุณก้อยมี
ก็เคสวันนี้ค่ะ
ค่ะมีเคสอะไรมาฝากกันเรากันบ้างคะ
วันนี้จะเป็นเคสไตนะคะ ซึ่งเอ่ออันเนี้ยเอ่อลูกค้าค่ะจะเป็นคนไข้ไตซึ่งอายุประมาณสักห้าสิบปลายๆหกสิบต้นๆนะคะเป็นผู้ชายเนาะซึ่งเคสเนี้ยค่ะเขามาปรึกษาตั้งแต่มกราปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของไตเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาแจ้งผลเลือดมาว่าเขาตรวจแล้วเนี่ยเอ่อตัว จี เอฟ อาร์ ของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะคะซึ่งก็เป็น
ค่ะ
stage สาม แบบเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะอ่ะเพิ่งเข้า
ค่ะ
stage สาม แล้วก็เอ่อตัวครีเอตินีนก็ยังแค่ หนึ่งจุดสามเก้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับเขามาขอข้อมูลก่อน
ค่ะ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนพอตอนแรกแจ้งกับเราว่า เออ เดี๋ยวจะจะสั่งซื้อนะอะไรเงี้ย แล้วก็หายไปนะคะ หายไปแล้วก็มาสอบถามเราว่า เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจะกินเจลตัวยูมิกับฮาร์ทของเราเนี่ย
ค่ะ
ควบคู่กับยาสมุนไพรของคุณหมอได้ไหม ก้อยก็เลยถามกลับไปว่ายาสมุนไพรของคุณหมอเนี่ยคือยาอะไรคะ
อืม
ตอนแรกเราก็เข้าใจว่า เออ อาจจะเป็นแบบยาทั่วไปในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกลายเป็นว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอที่เป็นสมุนไพรพวก
ค่ะ ค่ะ อื
เห็ดหลินจือ
ม
และก็ตัววิตามินต่างๆนะคะ
อืม
คือเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ก้อยก็เลยแจ้งเขาว่าถ้าสมมติว่าแนะนำว่าจะทานยูมิกับฮาร์ทเนี่ยให้งดสมุนไพรไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยมันทำลายไตแน่นอน
อืม
อืม เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเคสไตอะค่ะ
อืม
ถ้ากินเป็นกลุ่มสมุนไพรเนี่ยมันก็จะมีของเสียที่ไตเขาต้องขับออก
ค่ะ
แล้วคือเขาจะจ่ายสองอย่างไปทำไมอะไรเงี้ยค่ะ คือเราก็แนะนำเขาไป
อืม
แต่ว่าเขาก็หายไปเลยนะคะ หายไปเลย แล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งปีหลังจากนั้น
ค่ะ
มาแจ้งเราว่าเนี่ยเขาจะเริ่มทานยูมิกับฮาร์ทและอ่าซึ่งระหว่างนั้นนะคะ เขาก็รับข้อมูลพวกข่าวต่างๆ พวกแชร์เคสต่างๆจากเราตลอดหนึ่งปีนะคะอ่า
ค่ะ
แล้วก็มาแจ้งเราว่าตอนนี้เนี่ย ที่เขาจะมาเริ่มเริ่มทานยูมิกับเราในมกราปีนี้ค่ะ ก็คือค่าไตเขาเหลือสามสิบเอ็ด <laughs> เพราะว่าก็คงคิดว่าคงไม่พ้นว่าเขาก็คงไปทานตัวสมุนไพรคุณหมอ เนื่องจากว่าเราอาจจะแบบแนะนำเขาแล้วเขายังไม่เชื่อใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ก็ หนึ่งปีผ่านมาก็คือเปลี่ยน stage ไปเลย คือกำลังจะเข้า
ค่ะอืม
stage สี่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยแจ้งเขาว่าอ่าถ้าอย่างนั้นก็ให้เริ่มทานได้เลยนะคะ แต่ว่าขอเป็นยูมิวันละสองซอง ฮาร์ทวันละหนึ่งซอง ทานต่อเนื่องนะคะอะไรเงี้ย จนเขาก็ทานไปเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หายไปอีกค่ะ
อืม
หายไปอีก กลับมาอีกทีเดือนพฤษภา อ่ะ เดือนพฤษภากลับมาแจ้งเราว่า ตอนเนี้ยค่าไตเหลือยี่สิบเจ็ด คือ drop ลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเขาทานของเราหนึ่งเดือน แล้วระหว่างนั้นน่ะคือเขาไม่ได้ปรับเรื่องอาหารเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจากที่สอบถามเนี่ยคือเขาไม่ได้มีเปลี่ยนพฤติกรรมในการคุมอาหารอะไรเลย
อืม
เราก็เลยแจ้งเขาว่างั้นเอาอย่างนี้ เริ่มต้นใหม่ อ่ะ เริ่มต้นใหม่ทานต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำเรื่องอาหารส่งคลิปอะไรต่างๆให้เขาดูนะคะ ซึ่งอันเนี้ยดูเขาตั้งใจมากขึ้น อ่ะ แล้วเขาก็ทานตามที่เราแนะนำเหมือนเดิม
อืม
UMI สอง
ค่ะ
ฮาร์ทหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ พอเดือนถัดมาก็คือมิถุนาก็มาสั่งกับเราใหม่ใช่ไหมคะเพื่อจะทานต่อเนื่อง
อืม
เขาก็บอกว่าผลเลือดดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้จาก
อืม
ยี่สิบเจ็ด ก็คือเดือนพฤษภา
ค่ะ
ปัจจุบันคือมิถุนาเนี่ยขึ้นมาเป็น สามสิบแปด แล้วค่า
อ
จี เอฟอาร์
ื ม
ก็เลยแบบบอกเขาว่างั้น กรุณาช่วยดูแลต่อเนื่องนะคะ แล้วก็พยายามคุมอาหารให้ให้ดีเนาะตามที่เราแนะนำนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าคือเราก็อยากให้เขาฟื้นฟูได้ได้อย่างน้อยๆอะค่ะ ให้มันกลับไปเป็น ห้าสิบห้า เหมือนเมื่อปีที่แล้วก็ยังดี
อืม
คือเราก็อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามผลต่อ
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะ อันนี้คือเคสที่อยากจะแชร์ เพราะว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือบางครั้งอะค่ะ เวลาเราแนะนำลูกค้าไปแล้วเนี่ย การที่เขาไม่ตัดสินใจนะตอนนั้นเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สนใจนะคะ
อืม
คือบางทีมันอาจจะต้องอาศัยเวลา
ค่ะ
อาศัยอะไรหลายๆอย่างที่เขาอาจจะต้องบางคนอาจจะเป็นประเภทแบบว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นก็ให้ข้อมูลเข้าไปเยอะๆค่ะ
<laughs>
แล้วก็
อืมใช่ค่ะ
บอร์ดแคสต์ข้อมูล บอร์ดแคสต์เคสต่างๆนะคะ ให้เขาได้เห็นว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันช่วยดูแลสุขภาพเขาได้จริงๆนะคะ แล้วก็ยังไงเขาต้องกลับมาดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ตัวเจลแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวไว้มีอะไรอัปเดตจะมาแชร์ใหม่ <laughs> ได้
อืม อา นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับเคสนี้ให้ทานต่อเนื่องดูแลสุขภาพไปได้แบบยาว ๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ